สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้าน One to Go นะคะ เขาเคลมว่าเป็นร้านจักรยานที่ใหญ่ที่สุดในเนเธอร์แลนด์นะ มีจักรยานทุกประเภท รวมทั้งเสือภูเขาแล้วก็ e-bike เดี๋ยววันนี้จะพาไปดู e-bike นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากตรงนี้นะคะ ยี่ห้อ ถ้าอ่านไม่ผิดน่าจะเป็นโฮก้า ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะคะ เป็นดูนะจักรยาน e-bike ของเขานะ ก็สวยนะคะ อันนี้ อันนี้ไม่ไม่ใช่ mountain bike นะคะ เป็นจักรยานแบบว่า เอ่อ ทั่วไป แต่เป็น e-bike นะคะ เอ๊ะ เป็นจักรยานไฟฟ้านะ อันนี้ก็ เอ่อ มอนิเตอร์ของเขาเนี่ยเป็น Bosch แล้วก็แบตเตอรี่น่าจะอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้แบตเตอรี่นะ ตรงนี้คือแบตเตอรี่ของมัน เราก็จะมาพร้อมกับล็อกจักรยานนะคะ นะ มอเตอร์ของ Bosch ด้วย เดี๋ยวมาดูเบรกกันเบรก เบรกของเขาเป็นยี่ห้อ มากูล่า มากูล่านะคะ โอเค ก็มีหลายรุ่นมากเลยนะคะ มี อันนี้เป็น เนี่ยค่ะ อันนี้ก็นี่ก็เป็น e-bike เหมือนกัน สวยไหมคะ e-bike นะคะ มีข้างบนด้วยสีดำ นี่เป็นจักรยานแม่บ้านทั่วไปนะคะ น่าจะเป็นแบบว่าจักรยานใช้ปกติ แต่เป็น e-bike จักรยานไฟฟ้า แล้วก็จะเป็นรุ่นที่แบบว่า ถูกลงมาหน่อยก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ e-bike เหมือนกัน แต่รู้สึกจะเป็นคนละยี่ห้อนะ เป็นเนี่ยค่ะ ยี่ห้อราคาสนนราคาของคันนี้ ไหมคะ อันนี้แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ไปแอบดูมอเตอร์ ไม่แน่ใจว่ามอเตอร์รวมเบรก เป็นมากูล่าแอบดูมอเตอร์นะคะ มอเตอร์ มอเตอร์ไม่ได้แสดงไม่ได้โชว์ อืมอันนี้ก็สวย อ่าอันนี้เป็น จักรยานยี่ห้อ Trek Trek ก็สวยนะ เนาะ จักรยานไฟฟ้าของ Trek ก็สวย อันนี้อีกยี่ห้อหนึ่ง สปาร์ต้า จักรยานไฟฟ้ายี่ห้อสปาร์ต้า สปาร์ต้าใช้เบรกของ มากูร่าเหมือนกัน Yes. ตรงนี้อีกยี่ห้อหนึ่ง ยี่ห้ออะไรเนี่ย อันนี้เป็นของคิวของคิวนะคะ ยี่ห้อที่เรา ลองไอ้นี่มา ฝั่งนี้เป็นจักรยานไฟฟ้าของ Trek โอ้ นี่อีกยี่ห้อยี่ห้ออะไรนี่ ข้างบนก็สวยนะ นี่ก็อันนี้ปี ปี ปิกาซุส ปิกาซุสอยู่นี่ราคาอยู่นี่สองพันสองพันกว่า อันนี้ตัวนี้สามพันกว่า อันนี้จะเป็น e-bike แบบว่า รุ่นแบบว่าโบราณ หน้าตาแบบว่า หน้าตาแบบโบราณมากเลย <laughs> หน้าตาเหมือนดัตช์ทั่วไป แต่ราคาก็ไม่สูงนะคะ ราคาอยู่ที่พันเจ็ดเองนะ แบตเตอรี่ก็ ไม่ค่ะ แบตเตอรี่ก็จะอยู่เป็นตรงนี้ ตรงในกล่องนี่เห็นปะ ตรงนี้จะใส่แบตเตอรี่ อืม วันทูโก้นะคะ แหล่ง e-bike ที่ใหญ่มากมาก อืม นี่ก็พันกว่านะคะ นี่ค่ะแบตแบตแบตของจักรยานรุ่น ตรงนี้ก็ดึงออกได้ ต้องมีกุญแจนะ แล้วก็เลยไปตรงนี้แถวนี้จะเป็นจักรยานเสือภูเขา วันนี้เราดูแต่จักรยานไฟฟ้าไปก่อน นี่ก็เป็นเสือภูเขาหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็น คนนี้เป็นคุณสามีมารับจักรยานคันนี้นะคะ <laughs> โอเค โอเค นี่ก็มีอีกยี่ห้อหนึ่ง เป็นยี่ห้อกาซาล่า อันนี้ก็สวยนะคะ ก็สวยนะ อืม ก็สวยนะคะ เราก็มีอันนี้ด้วยจักรยาน จักรยานพับได้ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นไฟฟ้าไหมนะ น่าจะ เดี๋ยวดูก่อน เออ มีจักเป็นจักรยานไฟฟ้าด้วยแหละ นี่ไง มีแบบใส่แบตได้ตรงนี้ นะ แต่ว่าอาจจะเล็กหน่อยนึง เป็นแบบว่า city นี่นี่เวลาสนใจรุ่นไหนเนี่ยเขาจะมี มีตรงนี้นะคะ เข้าไปทางตรงเนี้ยมันจะมีห้องลองเป็นลานลองจักรยานนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เวลาได้จักรยานแล้วเราก็เอาไปลองปั่นตรงเนี้ย ดูว่าเราถูกใจมันไหม แล้วเราโอเคกับมันหรือเปล่าเขาก็จะแบบว่า เราก็หยิบจักรยานไปแล้วก็ไปลองเลยนะคะ เป็นห้องลองปั่นจักรยาน สามีได้จักรยานแล้วนะคะ ก็ไปลองปั่นละ ไปลองปั่นละนี่คือห้องที่ทดลองปั่นจักรยานนะคะ ลูกค้าได้จักรยานมาแล้วก็ทุกคนก็จะเอามาลองปั่นตรงนี้นะว่าโอเคไหมนะ มาละ
Feels really super, huh?
Yes.
Mm. Do you think it's too low for me or not?
Yeah.
What do you think?
If you, I don't know, look like you bend your back.
Huh? I'm more down than the other one, no? No.
ก็มาอีกคันหนึ่งแล้วนะคะ มีแบบว่าขึ้นเนินด้วยนะ เมื่อกี้เห็นไหม มีขึ้นเนินด้วย แล้วก็หลบสิ่งกีดขวาง เลยแบบว่า เออ คุณปั่นดีไหม อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> อืม